สวัสดีครับ ผมเอกวรัญญูมรปานนะครับกับรายการย้อนรอยประวัติศาสตร์รัฐประหารไทย ท่านผู้ชมครับ การพ่ายแพ้ของกลุ่มกบฏบวรเดชนั้น ไม่ใช่เป็นการต่อต้านครั้งสุดท้ายของฝ่ายอนุรักษ์นิยมนะครับ พอหลังจากนั้นได้มีทหารยศจ่ากลุ่มหนึ่งได้ลุกขึ้นมาก่อการล้มล้างระบอบประชาธิปไตยอีกครั้งหนึ่ง ภายใต้ชื่อว่ากบฏนายสิบครับ
หลังจากความพ่ายแพ้ของกบฏบวรเดชซึ่งเป็นข้าราชการทหารที่จงรักภักดีในพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เจ็ดพระองค์ท่านได้ทรงสละราชบัลลังก์และไปใช้ชีวิตที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์
มีส่วนอยู่แล้วฮะเพราะว่ามันก็เดือดร้อนมาถึงอ่ะก็ต้องเดือดร้อนถึงอยู่แล้วบอกว่าไม่รู้เลยก็คงเป็นไปไม่ได้ อย่างน้อยคนที่อยู่ใกล้ๆก็ต้องรู้บ้างอ่ะใช่ไหมครับมันต้องรู้ถึงกันก็มีส่วนหนึ่งที่ทำให้ที่ทำให้สถานภาพ มันสั่นคลอนลงอ่ะ ใช่ไหม คือมันไม่มั่นคงแล้วจนถึงที่เราเอามาอ้างกันนะที่เขียนเป็นจดที่จริงเป็นจดหมายต่อต่อว่าค่อนขอดกับคณะราษฎรที่เราเรามา มาใช้เป็น wording สำคัญนี่ที่ข้าพเจ้ายอมสละราชสมบัติอ่ะ ใช่ไหมไอ้นั้นเป็นแค่ย่อหน้าเดียว มันไม่ใช่ทั้งหมดไอ้คน quote เนี่ยก็คือคึกฤทธิ์ปราโมชมา quote นี่ก็ quote แต่เฉพาะตรงนั้นที่จริงจดหมายตั้งแต่ต้นนี้เขาพูดถึงว่าเขาจะสละราชสมบัติแล้วนะเพราะเขาน้อยเนื้อต่ำใจอ่ะกับคณะราษฎรอะไรเงี้ยเขาว่างเข้ามาเรื่อย
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบทางด้านจิตใจต่อกลุ่มผู้รักสถาบันเป็นอย่างยิ่ง และความกระทบกระเทือนใจนี้ได้กลายเป็นโอกาสให้หมู่นายทหารชั้นประทวนกลุ่มหนึ่งคิดวางแผนยึดอำนาจการปกครอง
จริงๆแล้วเนี่ยเป็นข้ออ้างหรือว่ามีมีบางคนไป ไปทำให้เขาคิดแบบนั้นหรือเขามีเชื้อความคิดอยู่แล้ว บอกไม่ได้หมด มันไม่ได้ชัดเจนเหมือนอย่างว่า กบฏครั้งอื่นๆที่มันมีหัว หัวเรือหัวคณะที่ชัดเจนเพราะมันจะมีหลักการอะไรออกมา ในการทำที่มันบอกเลยว่าเพื่อที่จะนู่นจะนี่แต่ถ้าอะไรที่มัน มันคลุมเครือ
การก่อการครั้งนี้แตกต่างจากการปฏิบัติการที่ผ่านมาเพราะเป็นความพยายามเปลี่ยนแปลงการปกครองด้วยน้ำมือของทหารชั้นประทวนยศจ่าแทนที่จะเป็นความพยายามของกลุ่มนายพลเช่นในอดีต ซึ่งทหารเหล่านี้มีข้อได้เปรียบที่ห้ามมองข้ามคือความใกล้ชิดกำลังพลและความเป็นตัวแทนของชนชั้นรากหญ้าซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศ
นายทหารชั้นประทวนนะครับที่เป็นหัวหน้าผู้ก่อการกบฏทั้งหมดเนี่ยต้องบอกว่าเป็นนายทหารชั้นประทวนคือยศสูงสุดแค่สิบเอกหรือจ่าสิบเอก พวกนี้เป็นพวกที่เรียนทหารในประเทศทั้งนั้น ไม่ได้รับอิทธิพลทางความคิด ของระบอบการปกครองแบบใหม่ ในโลกสมัยนั้นคือระบอบประชาธิปไตยเลยกบฏในสิบประกาศ นะฮะ ประกาศเหตุผลในการพยายาม รวบรวมคนเพื่อก่อการกบฏในสามข้อ หนึ่งไม่พอใจการการบริหารงานของของพญาพหล นะของนายกรัฐมนตรีซึ่งตรงนี้นะยังไงมันก็ต้องเกิดแน่ๆเพราะว่าใน สองสาม ปีแรกเป็นเรื่องของการรบราฆ่าฟันการแย่งอำนาจกันอยู่ การสถาปนาระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยที่คณะราษฎรคณะราษฎรตั้งใจไว้ยังไม่เป็น ยังไม่เป็นผลเพราะว่า เหตุการณ์ยังไม่สงบ แต่ก็เป็นข้ออ้างของคณะในสิบที่จะทำเรื่องนี้นะสองเนี่ย ผู้บังคับบัญชาไม่ได้รับความเป็นธรรมจากรัฐบาล ก็คือเมื่อคณะราษฎรได้อำนาจมาเนี่ย ทหารที่ยังต้องใช้คำว่าทหารที่ยังจงรักภักดีต่อระบอบเก่าก็ย่อมแป๊กเป็นธรรมดา นะอันนี้เราจะใช้คำว่ามันต้องมีผมเคยเขียนบทความสมัยเขียนในโลกวันนี้ว่าการปูนปูนบำเหน็จเมื่อเสร็จศึกเป็นเรื่องธรรมดา โดยเฉพาะเป็นเรื่องธรรมดาของประเทศที่ ที่ระบอบการเมืองการปกครองยังล้าหลัง ก็คือถ้าใครเป็นฝ่ายชนะ ก็จะฝ่ายนั้นก็จะได้รับ บำเหน็จบำนาญไปตามๆกันคนที่ไม่ได้อยู่ใน เอาง่ายๆแล้วการการรัฐประหารสิบเก้ากันยาแล้วก็มีการพูดเรื่องจปรเจ็ดจปรสิบจปรสิบสองใช่ไหม นะคุณสายบังคับบัญชาสายงาน บังคับระดับผู้บังคับบัญชาที่เรียนจปรรุ่นเดียวกับคุณทักษิณเรียนทหารรุ่นเดียวกับคุณทักษิณก็แป๊กเป็นธรรมดา เพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นหลังสองสี่ห้าก็ลักษณะนี้แหละ ก็เจ้านายบางคนก็คงไปพูดกับลูกน้องในแถวแย่เลยแป๊ก ผมเรานี่แป๊กแล้ว ฝ่ายคณะราษฎรได้บำเหน็จได้ความดีความชอบได้เป็นฝ่ายกุมกำลังทั้งหมด นั่นก็เกิดความคุกรุ่นประเด็นที่สามคือ รัฐบาลประชาธิปไตยไม่เทิดทูนพระมหากษัตริย์ สิ่งเหล่านี้ยังเกิดขึ้นแม้กระทั่งเวลาผ่านมาแล้ว เจ็ดสิบเก้าปี ข้ออ้างของของของฝ่ายที่พยายาม ทำลายระบอบปกครองแบบประชาธิปไตย ระบอบประชาธิปไตยก็คือจะบอกว่าข้อหาเดียวกันเลยคือไม่จงรักภักดีคือการไม่เทิดทูนก็คือไม่จงรักภักดี
สำหรับผู้ก่อการลำดับต้นๆได้แก่สิบเอกสวัสดิ์มหมัดสิบโทหม่อมเจ้าทวีวงศ์วัชรีวงศ์สิบเอกเข็มเฉลยพิษ สำหรับแผนที่วางไว้นั้นมีความรุนแรงและเด็ดขาดเกินจะคาดคิด โดยกำหนดไว้ว่าวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันสี่ ร้อยเจ็ดสิบแปด จะเป็นวันปฏิบัติการ ตามแผนนั้น ขั้นแรกคือส่งกำลังเข้ายึดกระทรวงกลาโหม เป็นกองบัญชาการการชั่วคราว จากนั้นก็จู่โจมสังหารบุคคลสำคัญบางคนในคณะรัฐบาล อันได้แก่พันเอกหลวงพิบูลสงคราม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม หลวงอดุลเดชจรัส อธิบดีกรมตำรวจ พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตย์ ทิพอาภา ประธานผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ พระองค์เจ้าวันไวยทยากรวรวรรณ ที่ปรึกษาสำนักนายกรัฐมนตรี แต่สำหรับพระยาพหลพลพยุหเสนานายกรัฐมนตรีนั้น ฝ่ายก่อการคิดจะไว้เป็นตัวประกัน
ตามเป้าหมายคือจะจับพญาพหลเป็นตัวประกันเท่านั้น จะไม่ฆ่าแต่ว่าคนอื่นๆจะต้องฆ่าทิ้งให้หมด เพื่อป้องกันการรวบรวม กำลังมาต่อต้าน ไม่ให้เรานึกภาพการรัฐประหาร ในประเทศเราจะเป็นอย่างนี้ ไปคุมไปคุมไปคุมแต่สมัยนั้นถึงฆ่ากันเลย ตอนหลังนี่มีแต่ไปคุมตัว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 
นอกจากนี้ผู้คิดก่อการยังมีแผนเปิดที่คุมขังนักโทษการเมืองออกมาเป็นกำลังสมทบ เพื่อกวาดล้างฝ่ายรัฐบาลให้สิ้นซาก โดยเตรียมการไว้ว่าหากยึดอำนาจได้แล้ว ก็จะทูลเชิญพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดกลับสู่ราชอาณาจักร
กบฏในสิบนี่เกิดหลังกบฏบวรเดชไม่ถึงปี แล้วมีคนถูกจับจำนวนมากเลยนะสมัยกบฏบวรเดชนี่ถูกจับจำนวนมากเลย ก็จะปล่อยพวกนี้ออกมาคือคนพวกนี้ต้องบอกว่าต้องใช้คำที่ท่านปรีดีเคยใช้ตอนที่ให้สัมภาษณ์ บี บี ซี ภาคภาษาไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ท่านบอกคนพวกนี้คือพวก counter revolution คือพวกต้านอภิวัต อภิวัตคือการปฏิวัติประชาธิปไตย
ขุนนางเก่าหรือฝ่ายอนุรักษ์นิยมก็มี มีพลกำลังส่วนหนึ่งที่เป็นทหารอยู่ไม่งั้นไม่เกิดกบฏวรเดชถ้าไม่มีกองกำลังทหารอยู่ ใช่ไหมครับมันก็ชัดเจนฉะนั้นในสิ่งเหล่านี้มันสั่งสมมาเรื่อยๆมันก็มาปะทุเป็นทางออกทางหนึ่ง แต่ผมไม่คิดนะถ้าเป็นผมนะผมไม่คิดว่าเขาจะวางแผนเองหมดทั้งหมดถ้าในสิ่งคงไม่ใช่คงต้องมีอะไรมากกว่านั้น
อย่างไรก็ตามเพราะแผนการได้ระบุให้มีการสังหารบุคคลสำคัญ จึงทำให้สมาชิกในกลุ่มผู้ก่อการบางคนไม่เห็นด้วย และนำความไปบอกกับผู้บังคับบัญชา แน่นอนว่าแผนการทั้งหมดถึงหูของพระยาพหลพลพยุหเสนา ผู้เป็นนายกรัฐมนตรีและผู้บัญชาการกองทัพบก นำมาซึ่งคำสั่งให้จับกุมกลุ่มนายสิบกลุ่มนี้ ปฏิบัติการชนิดสายฟ้าแลบเข้ากวาดล้างจับกุมกลุ่มนายสิบเริ่มตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด จนถึงวันที่ เจ็ด สิงหาคม ซึ่งตลอดช่วงจับกุมนั้นไม่มีการต่อสู้ขัดขืนแต่อย่างใด ทุกคนยอมจำนนแต่โดยดี การจับกุมเริ่มจากกองพันทหารราบที่สองวังจันทร์เกษมมีพันตรีหลวงประหาริปูราบเป็นผู้บังคับกองพันเข้าจับกุมสิบเอกแช่มบัวปลื้มสิบโทแพ้วแสงส่องสูงสิบโทหม่อมหลวงกวีวงศ์วัชรีวงศ์สิบเอกเข็มเฉลยพิษ สิบเอกกวยสินทุวงศ์สิบเอกเท่งแซ่ซิมสิบเอกตะเข็บสายสุวรรณและสิบเอกถมเกตอัมภัย นอกจากนี้หลวงพิบูลสงครามได้สั่งไปยังผู้บังคับกองพันต่างๆให้เข้าจับกุมนายทหารชั้นประทวนคนอื่นที่คิดก่อการอย่างต่อเนื่องได้ผู้ต้องหาทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด นาย เมื่อถูกจับกุมผู้คิดก่อการทั้งหมดจึงกลายเป็นกบฏ
ถ้าเราวิเคราะห์กันเนี่ยการรวมตัวกันของคนแล้วก็พยายามที่จะขึ้นมาเนี่ยก็ต้องมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนว่า ต้องการจะบอกบางอย่างหรือต้องการจะขึ้นมา เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ก็คิดว่าประมาณนั้นแต่ผมไม่คิดว่าเขาจะรวมกันได้อย่างเป็นแน่นเป็นหนาเพราะว่าการคนในระดับในสิบเนี่ยการเชื่อมร้อยต่อเนี่ยมันไม่ได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในการรวมศูนย์ถ้าโครงสร้างของทหารมันจะเป็นแบบนั้น ครับมันจะได้ในระดับหนึ่งถึงที่สุดคุณก็ต้องพ่ายแพ้อยู่ดีถึงคุณยึดได้คุณก็ยึดได้บางส่วน ไม่ใช่ในสิบทั้งหมดมันจะลุกฮือขึ้นมาไม่ใช่ก็นี่นะฮะก็คือถึงบอกว่าตัวเขาตัวเขาทำเองทั้งหมด ถ้าในสิบเนี่ยคุณลองดูขอบข่ายของความเป็นในสิบเพื่อทหารชั้นประทวนนี่จะทำอะไรได้ขนาดไหน หรือว่าเขาเป็นแค่เครื่องมือแล้วมีคนชุดอื่นที่มาคิดทำให้ คิดวางแผนให้อ่ะ ในการที่จะล็อกตัวคนนู้นคนนี้เนี่ยมันไม่ใช่ง่ายหรือการที่จะสังหารบุคคลสำคัญเนี่ยก็ยิ่งไม่ง่ายอ่ะ
และทันทีที่กวาดล้างฝ่ายกบฏลงได้อย่างสิ้นเชิง ฝ่ายรัฐบาลจึงได้จัดตั้งศาลพิเศษพิจารณาความผิดของพวกกบฏเป็นพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลพิเศษแก้ไขเพิ่มเติมจากพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ซึ่งมีข้อพิเศษดังนี้ ในการที่จะลงอาญาประหารชีวิตแก่ผู้หนึ่งผู้ใดตามคำพิพากษาศาลพิเศษผู้ต้องคำพิพากษาจะทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษต่อพระมหากษัตริย์ให้ยื่นฎีกาภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนับตั้งแต่ได้อ่านคำพิพากษา ถ้าผู้ต้องคำพิพากษาไม่ยื่นฎีกาภายในเวลาที่กำหนดหรือได้ยื่นไปแล้วแต่ไม่ได้รับพระราชทานอภัยโทษตามกำหนดเวลานั้น ท่านให้เอาตัวผู้ต้องหานั้นไปประหารชีวิตโดยไม่ชักช้าคณะกรรมการศาลพิเศษชุดนี้มีถึงเจ็ดนายสอบสวนคดีอย่างเร่งรีบประกอบด้วยพันเอกพระยาอภัยสงครามพันโทพระยาวิชัยยุทธเดชาคณีพันโทหลวงเกรียงศักดิ์พิชิตพันโทหลวงรณสิทธิ์พิชัยพันโทหลวงเสรีเรืองฤทธิ์ร้อยเอกหิรัญปัทมานนท์และนายเสงี่ยมกาญจนเสถียร คำพิพากษาตัดสินในวันที่สามกันยายนพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยเจ็ดสิบแปด ให้จำคุกทหารผู้ก่อการตลอดชีวิต ส่วนพลเรือนอย่างนายนุ่น ณ พัทลุงต้องจำคุก สิบหก ปี ขณะที่สิบเอกสวัสดิ์มหมัดซึ่งปฏิเสธตลอดข้อหานับตั้งแต่ขั้นสอบสวนถูกสั่งประหารชีวิตด้วยการยิงเป้าในตอนเช้าตรู่ของวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ณ หลักประหารป้อมพระจุลจอมเกล้าหลังการจับกุมเพียง หก เดือนเท่านั้น
เมื่อแกนนำกบฏนายสิบเสียชีวิตลง ฝ่ายจารีตนิยมก็ล้มเลิกการเปลี่ยนแปลงการปกครองได้ระยะเวลาหนึ่งนะครับ แต่เป็นที่น่าเสียดายว่าหลังจากนั้นประชาธิปไตยของไทยเราก็ไม่ได้ก้าวหน้านะครับ เพราะหนึ่งในคณะราษฎรกลับเลือกเป็นเผด็จการเสียเอง ท่านผู้ชมครับ ผมเอกวรัญญูอมรปาน และทีมงานย้อนรอยประวัติศาสตร์รัฐประหารไทย ต้องขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ